แบตเตอรี่รถไฟฟ้านะครับกระแสตกนะนี่ทำไป2ก้อนแล้วพอดีนะครับใช้สติกเกอร์ปิดเอาไว้จะเอาแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับของรถไฟฟ้าเนี่ยแต่ละลูกแต่ละลูกนี่จะมีกระแสอยู่ที่ 12 โวลต์นะครับตัวนี้ทำไปแล้วนะฮะทีแรกมีกระแสอยู่ที่ 10 โวลต์ หลังจากที่ทำก็ขึ้นอยู่ประมาณ 11.9 โวลต์นะฮะเรามาลองเช็คดูนะครับว่าแบตเตอรี่ 2 ลูกเนี้ยมีกระแสไฟอยู่ที่เท่าไหร่นะครับดูที่มัลติมิเตอร์นะฮะ กระแสไฟที่ออกมา มีกระแสอยู่ที่ 10 โวลต์ มีกระแสอยู่ที่ 10 โวลต์นะฮะ 10 โวลต์เช่นกัน10 โวลต์ 11 โวลต์เนี่ยคือจริงๆแล้วกระแส ที่ตอนแรกที่คงที่เลยก็คือแค่ 10 โวลต์เองเดี๋ยวเราจะมาทำการเติมน้ำกลั่นนี่ น้ำสะอาดสะอาดนะครับที่เติมไปในแบตเตอรี่แล้วจะทำให้กระแสเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็ยังคือทำตามที่เขาแนะนำมานะในการที่จะนำเอาแบตเตอรี่ที่กระแสน้อยนำกลับมาใช้งานแต่จะมีประสิทธิภาพมากน้อยเพียงใดนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ที่ผ่านมาด้วยนะแบตเตอรี่4ก็4ลูกนี่ก็เคยทำคลิปไปครั้งแล้วก็คือเติมน้ำกลั่นทีไรกระแสก็จะขึ้นมาก็ใช้งานได้ระยะหนึ่งพอมาครั้งนี้พอกระแสต่ำก็ลองมาเติมน้ำกลั่นดูว่ากระแสจะเพิ่มขึ้นไหม ฮะเดี๋ยวเอาก้อนนี้แอบไปก่อนนะครับตอนก้อนนี้ทำเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวจะมาทำการวัดนะฮะโวลต์ให้ดู ลุงก็ไม่ใช่เป็นคนที่จะรู้เรื่องเกี่ยวกับแบตเตอรี่นี้มากเพียงใดนะครับแต่อาศัยใช้วิธีการศึกษานะดูใน YouTube วิธีการที่เขาทำกันแล้วก็มาทำตามว่าจะได้ผลมากน้อยเพียงใดนั้นก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจหลายๆอย่างนะครับขึ้นอยู่กับการที่เราจะนำเอาของน่าจะเกือบใช้ไม่ได้แล้วนำกลับมาใช้ได้อย่างน้อยก็มีอายุยืดต่อให้เราอีกสักนิดก็ยังดีก็จะดูด้วยนะครับว่าหลังจากที่เราทำการเติมน้ำกลั่นไปแล้วเนี่ยเขาจะมีกระแสเพิ่มขึ้นมาไหมเขาจะนำเอาไปใช้งานต่อได้ไหมนะครับอาจจะไม่มีประสิทธิภาพ 100% แต่อย่างน้อยก็ยังคงใช้งานได้ มาลองเติมอีกทีว่ากระแสจะขึ้นมากี่โวลต์เติมเสร็จแล้วก็ต้องนำเอาไปทำการชาร์จก่อนนะครับชาร์จด้วยเครื่องชาร์จนะครับเพื่อทำการ ฟื้นให้มันขึ้นมาใหม่ก่อนนะครับตอนนี้ ไฟโซลาร์เซลล์เริ่มมีเสียงแล้วปิดก่อน ได้ยินไหมครับ ปิดก่อนนะฮะ ดับเลยโอเคคือลุงเองลุงก็คิดว่าการที่เราเอาของที่เหลือใช้มาใช้ประโยชน์เนี่ยนำมาใช้ประโยชน์เนี่ย มันก็ดีต่อตัวเองนะทีมันก็ลดต้นทุนไปได้นะครับอย่าหาว่าลุงเองเนี่ยเอาอีกแล้วแบตเตอรี่อีกแล้วมาแบตเตอรี่อีกแล้วมึงใช้งานได้ไหมอะไรไหมใช้งานได้นะครับแต่ใช้งานได้ในรูปแบบของลุงเอง หรือน้องๆนะครับ จะนำเอาเทคนิคและวิธีการทำของลุงเนี่ยไปประยุกต์ทำนะฮะก็ไม่ได้แปลกนะหรือเพื่อนๆพี่ๆมีวิธีใดที่ทำให้มีประสิทธิภาพกว่าลุงเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์แนะนำลุงสันด้วยนะครับชอบมากนะครับเวลาที่มีคนคอมเมนต์มาคุยกับลุงนะครับคอมเมนต์แนะนำคอมเมนต์มาติเตือนนะครับขอบคุณจริงๆนะครับและชอบด้วยคราวที่แล้วนะครับเติมมาไป5สลิงนะครับใส่สลิงนี้เติมเข้าไป5สลิงมาคราวนี้จะเหลือแค่2สลิงครึ่งนะครับก็คือสลิงหนึ่งก็เต็มที่นี้นะเต็มสลิงตัวนี้2สลิงนะครับแล้วอีกสลิงหนึ่งก็คือ ประมาณนี้แหละประมาณนี้กะเอานะกะเอา ใช้น้ำกลั่นหรือน้ำเปล่าก็ได้น้ำที่เรากินนี่แหละนะก็ใช้ได้เหมือนกันมีอาจารย์ท่านหนึ่งนะชอบมากเลยท่านก็บอกเหมือนกันว่าจะต้องไปซื้อน้ำกลั่นทำไมน้ำกินนี่แหละใช้งานได้เป็นอย่างดีเลย ไม่รู้ว่าถ้าหากว่าเราอ้างถึงท่านเนี่ยท่านจะว่าเราหรือเปล่านะครับชอบดูคลิปของท่านเนี่ยลุงก็จะเติมไปนะช่องละ2 สลิงครึ่งนะฮะทุกช่องเลยให้ครบ6ช่อง นะครับแล้วเดี๋ยวมาดูว่ากระแสจะขึ้นไหม เติมไป2ครึ่ง ประมาณเนี้ยนะประมาณเนี้ย ก็ประมาณ2 สลิงครึ่งนะครับทุกช่องช่องละ2 สลิงครึ่ง แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหลังจากที่ลุงเติมน้ำกลั่นเข้าไปแล้วเนี่ยผลจะออกมาเป็นอย่างไร นี่ <coughs> เหลืออีกช่องหนึ่ง ช่องสุดท้าย นี่นะครับลุงเติมมาแล้วเมื่อกี้เลย ข้ามวิดีโอไป ทำไมต้องข้ามมาปิดจริงไม่เป็นอะไรหรอกขี้เกียจน้ำกระเด็น ครึ่งหนึ่งนะครับนี่ ไปลงไป โอเคนะครับแล้วก็มาเช็ดน้ำออก คือทำแบบเนี้ยทำตามเขาที่เขามีแนวทางหรือวิธีการทำที่เขาแนะนำเราเราก็มาทำตามได้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถนะครับเปิดดูได้ใน YouTube นะครับที่มีอาจารย์หลายๆท่านที่ท่านแนะนำมานะแล้วก็มีพี่ๆหลายๆท่านนะครับที่ท่านทำการฟื้นฟูเกี่ยวกับแบตเตอรี่ ครับลุงก็เข้าไปศึกษาในนั้นแหละแต่ทีเนี้ยลุงเมื่อกี้นี่ไม่ได้ตั้งใจหรอกว่าจะทำคลิปนะแต่เห็นพอเรา นำเอาน้ำกลั่นใส่ไปปุ๊บมันก็มีกระแสไฟขึ้นมาก็เลยลองทำดูดีกว่านะ กลัวพี่เพื่อนๆจะรำคาญนะครับว่าเอาอีกแล้วมาแบตเตอรี่อีกแล้ว ไอคนนี้มันชอบแบตเตอรี่จริงๆนะฮะ โอเคหลังจากที่ลุงเติมไปครบทุกช่องนะครับลุงจะปิดฝา แต่ที่ลุงทำเนี่ยลุงทิ้งไว้แป๊บนึงนะครับทิ้งไว้ประมาณ15 นาทีนะ15 นาทีแล้วเรามาวัดกระแสกันดู ครับ ผ่านไป15 นาทีนะครับมาลองวัดกันดู อีก ทีหนึ่งนะครับหลังจากที่ เราได้ทำการ เติมน้ำกลั่นลงไปแล้ว ที่นี่แปลงนะเนี่ย เอาแบตเตอรี่ของลิเธียมมาใส่เพราะขี้เกียจไปซื้อแบตเตอรี่ก้อนเล็กๆนี่พอแบตหมดตัวนี้ถ้าตัวนี้หมดเราก็ไปทำการชาร์จตัวนี้เลยชาร์จเข้าไปเอาที่ชาร์จคีบเข้าไปแล้วก็ชาร์จเข้ามาก็ใช้งานได้เหมือนเดิมให้กระแสตัดนะฮะเพราะว่าที่ชาร์จของลุงเป็น iMac ก็ใช้ดีนะปลอดภัย โอเค อ่ะลองมาดู ที่มิเตอร์นะครับ จะเห็นไหมในนี้ หมุนกล้องดีกว่านะหมุนกล้องเดี๋ยวหมุนมุมกล้องลุงจะได้เห็นในกล้องด้วยในโทรศัพท์ มา จุบจุบ โอเค นะทำการวัดดู นะ ก้อนนี้ นี่ ไฟกระดุกกระดิกขึ้นมาอยู่ที่11 โวลต์นะครับ11 โวลต์เพราะว่าทำมาแล้ว2ก้อนกระแสก็ขึ้น นะฮะเดี๋ยวเราลองไปทำก้อนนี้ดูอีกก้อนนึงนะฮะ อย่างที่ทำแบบก้อนนี้แหละแต่จริงๆลุงทิ้งต้องทิ้งเอาไว้อะทิ้งเอาไว้สักพักหนึ่งอะสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยมาทำการวัดกันดูมาลองลูกนี้กันดูบ้างไอ้ตัวเนี้ยนะครับที่ลุงซื้อมาที่บอกว่าซื้อมาผิดนะฮะซื้อมานึกว่าเป็นตัววัด TCA จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเรามาลองดูกันนะฮะว่าถ้าหากว่าเสียงถ้าหากว่าแบตเตอรี่ไม่พอสำหรับการจ่ายให้กับตัวเขาเนี่ยเขาจะมีปฏิกิริยาอย่างไรนะครับตัววัดแบตเตอรี่รถยนต์นะฮะทั่วๆไปที่มีขายตาม Lazada Shopee นะครับ ลองวัดกันดูนะฮะ นะฮะ นี่คือแบตเตอรี่ ที่ยังไม่ได้เติมน้ำกลั่นนะครับเดี๋ยวหลังจากเติมน้ำกลั่นแล้วเรามาดูกันนะครับว่าไอ้เจ้าเสียงตื้อตื้อตื้อเนี่ยจะหายไปไหม คือเขาจะมาคำนวณกระแสนะว่ากระแสแบตเตอรี่อ่ะยังคงมีอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูในช่วงหลังที่ลุงได้เติมน้ำกลั่นลูกนี้ไปนะครับลุงเติมมาแล้วนะนี่สองลูกนี้เติมไปก็อย่างที่บอกว่าทีแรกว่าจะไม่ทำคลิปพอเห็นว่าไอ้ก้อนที่2เนี่ยมีประโยชน์นะครับพอเติมก้อนที่2ไปมีประโยชน์ก็เลยทำก็ทำนะฮะทำคลิปก็ทำ เริ่มเติมนะครับ สอง สองนะ ครับ โอเค เช่นเดิมนะฮะติดสกอตเทปเดี๋ยวเอาสกอตเทปติดนะฮะแล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งค่อยมาทำการวัดกันสกอตเทปติดแบบนี้แหละนะฮะเดี๋ยวมาดู4ก้อนนะทำไปตั้งแต่แรกนะครับว่ากระแสจะออกมาเป็นยังไงอย่างเช่นก้อนเนี้ยที่ทำมาในครั้งแรกนะว่ากระแสเป็นยังไง ครับแล้วก็ก้อนนี้ทำลูกนี้ลูกที่1ลูกที่2 3 4นะฮะ4ลูกนี้ลุงมาทำใหม่หมดเลยโดยการเติมน้ำกลั่นเข้าไปอย่างละ2 สลึงครึ่ง นะครับจากอาการกระแสที่ไม่มีไฟคือมีไฟนะครับแต่เป็นกระแสไฟที่น้อยนะฮะเป็นกระแสไฟที่ไม่ถึง12โวลต์เพราะแบตเตอรี่ลูกนี้แต่ละลูกนะครับลูกละ12โวลต์นะครับ ลูกละ12โวลต์มีกระแสแอมป์อยู่ที่12โวลต์12แอมป์ ทีนี้เราจะมาเช็คกันดูทีละลูกนะครับทีละก้อนว่าหลังจากที่ทำไปแล้วอ่ะ มันจะมีเขาจะมีกระแสไฟเพิ่มขึ้นมาไหมตัววัดคีบเข้าไปครับ แรกเขาก็จะมี alarm ขึ้นมาก่อนปุ๊บนะฮะลูกแรกลูกนี้12โวลต์ ขึ้นมา12โวลต์นะครับนี่ยังไม่ได้ทำการชาร์จนะเติมน้ำกลั่นเข้าไปเดี๋ยวลุงต้องทำการชาร์จก่อน นะฮะถ้าหากว่ากระแสไฟเขาไม่เพียงพอเนี่ยเขาจะมาอยู่ที่ alarm สีแดงนี้นะครับถ้ากระแสไฟที่เพียงพอ alarm เขาจะขึ้นมาอยู่ที่สีเหลืองตัววัดแบตเตอรี่มาลูกที่2ปึ๊บ ไม่รู้ว่าขั้วไม่แน่นหรือเปล่าเนี่ยนี่ขั้วไม่แน่นพอนั้นปุ๊บ alarm เขาก็จะมาหยุดอยู่ที่สีเหลืองเหมือนกับลูกแรกแต่ลูกนี้มีแค่ 11.9 เขาบอกว่าหลังจากที่เติมน้ำกลั่นแล้วลุงจะต้องทำการชาร์จนะครับก็อย่างที่อาจารย์แนะนำมานะครับต้องชาร์จก่อนนำไปใช้งาน ก้อนที่3 alarm หยุดถ้าไฟไม่เพียงพอยังไง alarm ก็จะต้องมาขึ้นอยู่ที่สีแดงนะครับ มาก้อนที่4ปึ๊บหลังจากที่เติมน้ำกลั่นลงไป4ลูกนะครับ เดี๋ยวนำเอาไปชาร์จนะครับแล้วมาทำการใช้งานนำเอาไปใช้งานนะครับก็ฝากกันไว้นะครับเติมน้ำกลั่นให้กับแบตเตอรี่ที่มีอายุมากกว่า2ปีนะครับเพื่อที่จะนำเอามาใช้งานได้นะยืดระยะการใช้งานไปได้อีกสักระยะหนึ่งนะครับแล้วถึงจะต้องนำเอาไปจำหน่ายหลังจากที่ชาร์จทิ้งไว้2วันนะครับทิ้งไว้เป็นระยะเวลา2วันเลยนะ ก็เดี๋ยวจะมาดูกระแสกันนะครับว่ากระแสจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับตอนนี้ชาร์จเต็มแล้วล่ะน่าจะเต็มแล้วไฟเขียวตรงนี้ดับลงนะฮะเครื่องชาร์จตัวนี้ถ้ามีกระแสการชาร์จเนี่ยก็จะชาร์จไปจนไฟเขียวตรงนี้ดับก็จะเหลือแต่ไฟแดงนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่เป็นกระแสขณะการชาร์จนะครับ 13.4 โวลต์นะฮะก็คิดว่าน่าจะ 13.4 ทุกก้อนนั่นแหละเพราะว่าลุงทำการขนานนะฮะขนานการชาร์จ 13.4 นะครับไฟเขียวจะขึ้นแบบนี้นะฮะคือกระแสของแบตเตอรี่นี่เต็มแล้ว ทุกก้อน เดี๋ยวลุงจะหยุดการชาร์จนะฮะ แล้วก็จะมาถอดสายนี้ออกนะครับสาย balance เซลล์นะครับขนาน ออกเลยเดี๋ยวจะมาเช็คทีละลูกทีละลูกนะครับว่ากระแสจะยังคงที่อยู่ที่ 13.4 อย่างที่เราเช็คเมื่อสักครู่นี้หรือเปล่า เดี๋ยวจะเช็คกันทีละก้อนนะครับเช็คกันทีละลูก มาดูนะดูที่มิเตอร์ เป็นมิเตอร์เข็มนะครับ ที่ การวัดกระแสเนี่ยอาจจะคลาดเคลื่อนไปสักนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 12 โวลต์นะครับแต่ถ้าเกิดเราจะใช้ตัวนี้นะครับเทียบดู จะลองเทียบดูว่ากระแสยังคงอยู่ที่ 13.4 ไหม ขึ้นเขียว 12.7 นะครับ 12.7 นี่ถือว่าใช้ได้นะครับ 12.8 ครับคลาดเคลื่อนกันนิดหน่อย 12.8 นะครับลูกนี้ 12.8 ลูกสุดท้าย 13 โวลต์เลย ลูกนี้ 13 โวลต์ นะครับ ก็คือถือว่า 12.6 12.7 เนี่ยถือว่าเป็นการชาร์จที่เป็นกระแสที่คงที่นะครับที่เขาให้มาก็ถือว่า ทำการซ้ำเติมน้ำกลั่นและใช้งานได้นะครับใช้งานได้แต่ยังไม่ได้ไปลองใช้จริงเดี๋ยวจะลองไปอนุกรมนะครับแล้วต่อเข้าไปกับรถไฟฟ้า นะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีนะครับ